สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ได้จัดงานประกาศรางวัลขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยสุดยอดนักธุรกิจหญิงแห่งปี คุณเกรซลิลลี่ จิระเดชวรโชติ CMO Gimme Eng คว้ารางวัล CEO Thailand Award 2022 เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยคุณ Gimme Eng เจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา สถาบันสอนวิชาที่ไม่ใช่โรงเรียนกวดวิชาหรือเอเจนซี่ แต่เป็นสถาบันที่ดูแลทั้งระบบเพื่อให้ผู้เรียนสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกได้ หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์ หรือมหิดลอินเตอร์ เรียกได้ว่ารางวัล CEO Thailand Award 2022 ในสาขาผู้บริหารแห่งปี เป็นการตอกย้ำอย่างดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเรียนสามารถสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ IG Gimme Eng หรือ Line @gimme_ing ค่ะ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยนะคะที่ทำให้ทางสถาบันแล้วก็ทางแบรนด์นะคะได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็เทคนิคในการบริหารแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จนะคะก็อย่างของเราอะค่ะก็จะมีทีมนะคะที่เป็น ทางบุคลากรที่เขาจบมาจากTop U ระดับโลกจริงๆอะค่ะมาช่วยดูแลน้องๆนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยอยากเข้า Top U หรือคณะไหนที่อยากต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เข้า Top U ได้ค่ะ ก็อย่างปีนี้นะคะอย่างรอบสอบอะค่ะที่กำลังจะมาถึงก็จะเป็นรอบ2ของจุฬาและธรรมศาสตร์อินเตอร์นะคะน้องๆเนี่ยเขาก็สนใจมาลงเรียนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็น้องๆเขานะคะก็จะ ดูจากผลงานเก่าๆที่ผ่านมาหลายปีอะค่ะว่ามีรุ่นพี่เขาที่เคยเรียนสถาบันเรานะคะสามารถสอบติด Top U ทั้งในไทยและต่างประเทศได้ค่ะใช่ค่ะก็จะมีพี่ๆนะคะที่เขาจบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกอะค่ะมาคอยดูแลน้องๆค่ะก็จะเป็นการดูแลทั้งระบบเลยนะคะรายวิชาไม่ว่าจะเป็นIELTS SAT นะคะ SOP ก็อย่างพูดตามตรงเลยนะคะจากสถานการณ์โควิดอะค่ะทำให้นักเรียนมาเรียนกับของเราเพิ่มขึ้นค่ะอยากถ้าสมมติว่าน้องๆหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะอยากจะแนะนำเป็นคอร์ส GED ค่ะ GED คือการสอบเทียบวุฒิม.6 นะคะสามารถเรียนจบ ม.6 ได้ตั้งแต่อายุ 16 ปี แล้วก็สามารถยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนม.ปลายเป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ ก็ 16 แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ ก็สามารถเรียนแค่ 4 วิชานะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษ RLA ค่ะ Social Study Science แล้วก็ Math นะคะ สอบแค่ 4 วิชานี้ก็สามารถได้วุฒิม.6 เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั่วไทยค่ะ เป็นออนไลน์ค่ะ แต่ดูแล โดยตรงจากพี่ๆที่เขาจบจาก Top U มาโดยตรงค่ะ อ๋อฝากเกี่ยวกับสถาบันนะคะ น้องๆ คนไหนนะคะที่อยากเข้า Top U ระดับโลกหรือเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอินเตอร์หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก Gimme Eng ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเพจ IG gimme_eng gimme_eng ได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องๆ คนไหนอยากแบบอายุ 16 แล้วอยากเข้ามหาวิทยาลัยเลย หรืออยากเรียนต่อป.ตรี ป.โท ต่างประเทศหรือในไทยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ